อ่าสวัสดีค่ะ อ่าก้มๆเงยๆตอนนี้อยู่ในห้องครัวนะคะกำลัง หาเมนูทำกับข้าวช่วงระหว่างช่วงกลางวัน วันนี้ไม่มีอาหารนะคะสำรองที่บ้านก็เลยนึกได้ วันนี้ก็จะทำข้าวผัดค่ะข้าวผัดอ่าเรียกว่าข้าวผัดสุขภาพดีกว่าเนาะเนาะเริ่มตั้งแต่สุขภาพคืออะไรเนี่ยค่ะ น้ำมันพืชเพื่อสุขภาพนะคะตอนนี้เป็นน้ำมันรำข้าวของกิฟฟรีนค่ะ ใส่ไปเล็กน้อยพอนะคะ แหม ใส่น้ำมันเสร็จนะคะ ก็วิธีทำ เมนูข้าวผัดสุขภาพของน้องก็จะค่อนข้างเป็นทุกอย่างเป็นสุขภาพหมดนะคะ ตั้งเตานะคะน้ำมันร้อนนิดนึง ข้าวก็จะเป็นข้าวกล้องผสมข้าวขาวค่ะ ก็จะมีข้าวหลายสีด้วยไรซ์เบอร์รี่ด้วยผสมกันนะคะ ทีนี้ก็ เราก็จะนำหมูลงไป นะคะ หมูนี่ก็เป็นหมูที่หมักไว้แล้วนะคะ พร้อมที่จะ ทำอาหารได้เลยนะคะ ใส่หมูเล็กน้อยค่ะ ทานคนเดียวค่ะวันนี้ มื้อนี้ทานคนเดียว พอบ่ายแล้วคุณสามีทานไปแล้ว ทานคนเดียวนะคะ เป็นเมนูสุขภาพ ของคุณประนอมค่ะ ไฟอ่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็พอหมูสุก ก็ใส่ไข่ง่ายๆค่ะ นะคะใส่ไข่ เป็นเมนูสุขภาพนะคะ แล้วก็นะคะพอไข่สุกก็จะนำผัดผักลงไปก่อนนะคะ ผักก็จะมีคะน้า มีคะน้า มี ต้นหอม มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็แครอทใส่ให้ไปสวยงาม แล้วก็ได้ดีสุขภาพ มีทั้งผักสีเขียว ผักสี แดงค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ ผัดให้เข้ากันนิดนึง นะคะ ดูนะคะ แล้วก็ นำข้าวลงไปคลุก ข้าวอาจจะใส่ไม่หมด เพราะว่าข้าวเยอะไป ทานคนเดียวค่ะ ข้าวนี้เป็นข้าวที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ ก็จะฟิตใส่ตู้เย็น เคยมีคนเขาบอกสูตรว่าเวลาทาทำข้าวผัดเนี่ย ให้นำข้าวไปแช่ตู้เย็นค่ะ เวลาผัดข้าวมันจะไม่เป็นก้อนนะคะ ก็เลยนึกได้เมื่อคืนนี้ข้าวเหลือก็เลยนำใส่ตู้เย็นพอดีเอามาผัดนะคะ ก็ก็น่าจะเป็นสูตรที่แบบ อย่างที่เขาบอกอะค่ะ ข้าวไม่ต้องผัดนาน ผัดนานแล้วมันจะแฉะ นะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะค่อนข้างเป็นคนรักษาสุขภาพจริงๆค่ะ อันนี้ก็ใส่มะเขือเทศลงไปได้เลยค่ะ พร้อมเครื่องปรุงนะคะ มะเขือเทศก็จะชิ้นใหญ่นิดนึง แล้วก็อาจจะหยอดน้ำปลาลงไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะ พร้อมกับนะคะ อ่าซอสค่ะ นิดเดียวพอ ก็ตัดหวานนิดนึงโดยการใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ นิดนึงนะคะ อืม บางคนก็บอกว่าใส่ผงชูรสได้ไหมก็ก็ได้นะ แต่ที่บ้านของนอมเนี่ยก็ทานผงชูรสค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่เยอะใส่เป็นพวกจำพวกอาหารบ้างเล็กน้อยอาจจะเป็นอาหารอีสานนะคะ แต่วันนี้นะเรารักสุขภาพเราก็ต้องใส่ใจหลีกเลี่ยงนะคะ สิ่งที่มันไม่ได้ต่อสุขภาพนะคะ ก็ใส่เป็นผงปรุงรสนะคะ ของกิฟฟารีนค่ะเฟื่องฟ้านะคะซองหนึ่งไม่กี่ตังค์เลยค่ะ ใส่ได้เยอะๆเลยค่ะ เพราะมัน สกัดจากโปรตีนทั้งหมด สกัดจากพืชทั้งหมดค่ะ ก็ใส่ไปเลยเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ อ่า หน้าตาน่าทาน ไม่รู้คนอื่นจะน่าทานหรือเปล่า <laughs> โอเค เดี๋ยวจะตักใส่จานให้ดูสีสันนะคะ ว่าข้าวผัดเมนูของนอมเนี่ย หน้าตาเป็นอย่างไร แต่ว่ารู้สึกว่าชิ้นมะเขือเทศจะใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ว่าเอาเถอะเพื่อสุขภาพนะคะ เราทานเองนะคะ คัดสรรแล้วว่าน่าจะโอเค ก็เสร็จนะคะ เวลาผัดก็ไม่ได้ใช้ไฟแรงมากค่ะ เห็นไหมคะ อย่างที่ มีคนเขาแนะนำมาจริงๆด้วย ถ้านำข้าวไปแช่ตู้เย็น ข้าวจะไม่ติดกันเป็นก้อน สีสันก็จะน่ารับประทานค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานสวยๆนะคะ นี่ เป็นเมนูสุขภาพหนึ่งเราได้น้ำมันที่ไม่เป็นไขมันสะสมก็คือน้ำมัน สกัดจากรำข้าวนะคะ ที่บ้านก็จะใช้น้ำมันรำข้าว แต่จะมีบ้างค่ะ ซื้อน้ำมันพืชตามท้องตลาดมาไว้ทอดนะคะ ก็อาจจะมีผสมผสมนิดหน่อย แต่โดยหลักแล้วก็ใช้น้ำมันรำข้าวเป็นหลักค่ะ เพื่อสุขภาพ รับประทานแล้วเราก็ได้ทั้งแบบเออแคลเซียม เราได้ทั้งวิตามินนะคะ จากรำข้าวนะคะ ล้วนๆ แล้วก็ยังได้ผงปรุงรสนะคะ จากกิฟฟารีนด้วย รับประทานสักจานไหมคะ นะคะ นี่คือข้าวผัดสุขภาพของนอมค่ะ ได้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้นำอาหารมาฝากค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ